ปฏิทินวันพระประจำเดือนตุลาคม 2566 นะคะ มีดังนี้นะคะ ปฏิทินวันพระประจำเดือนตุลาคม 2566 นะคะ มีดังนี้นะคะ วันเสาร์ที่ 7 ตุลาคมค่ะ วันเสาร์ที่ 14 ตุลาคม วันอาทิตย์ที่ 22 ตุลาคมค่ะ แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคมนะคะ ตรงกับวันออกพรรษาด้วยค่ะ ปฏิทินวันพระจีนนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2566 มีดังนี้ค่ะ วันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคมนะคะ วันเริ่มเทศกาลกินเจค่ะ เป็นวันพระจีนด้วย แล้วก็วันชิวอีกด้วยนะคะ แล้วก็เทศกาลกินเจนะคะ จะมีทั้งหมด 9 วัน ตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม จนถึงวันที่ 23 ตุลาคมค่ะ แล้วก็วันจันทร์ที่ 23 ตุลาคมนะคะ ตรงกับวันประสูติเทพเจ้านาจาไทจื้อค่ะ วันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม วันพระจีน วันจับโหง ปฏิทินวันพระประจำเดือนตุลาคม 2566 นะคะ มีดังนี้นะคะ วันเสาร์ที่ 7 ตุลาคมค่ะ วันเสาร์ที่ 14 ตุลาคม วันอาทิตย์ที่ 22 ตุลาคมค่ะ แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคมนะคะ ตรงกับวันออกพรรษาด้วยค่ะ ปฏิทินวันพระจีนนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2566 มีดังนี้ค่ะ วันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคมนะคะ วันเริ่มเทศกาลกินเจค่ะ เป็นวันพระจีนด้วย แล้วก็วันชิวอีกด้วยนะคะ แล้วก็เทศกาลกินเจนะคะ จะมีทั้งหมด 9 วัน ตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม จนถึงวันที่ 23 ตุลาคมค่ะ แล้วก็วันจันทร์ที่ 23 ตุลาคมนะคะ ตรงกับวันประสูติเทพเจ้านาจาไทจื้อค่ะ วันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม วันพระจีน วันจับโหง ฝากกดติดตามช่องสวัสดีวันสดใสด้วยนะคะ